สวัสดีค่ะ วันนี้โชจะมาอวดต้นไม้ที่ซื้อมาใหม่ตาดา มีต้นอะไรบ้างไปชมกันเลย ค่ะ สองต้นแรกนะคะ ซื้อมาเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา นี่มาดูต้นแรกกันก่อนเลย Aeonium ต้นใหญ่มากค่ะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ สิบ ดอลลาร์ ก็คูณ ยี่สิบ นะคะ ตอนนี้ หนึ่ง ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับ ยี่สิบ บาทไทย น้องใหญ่มาก ต้นใหญ่มากแค่ สิบ เหรียญเองคุ้มมากเลย สองต้นนี้นะคะ ซื้อมาจาก Cannon Woods ตอนที่ไปเที่ยวแคมปิ้งมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ถ้าใครรู้นะคะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึง ต้นนี้นะคะ ซื้อมาในราคาแค่ ห้า เหรียญเท่านั้นค่ะ เมื่อซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ โชก็ทำการเปลี่ยนกระถางแล้ว เปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กระถางทำจากขวดนม เหลือใช้ อันนี้ก็เปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้ว และจะสังเกตเห็นว่า น้องเริ่มมีใบเหี่ยวๆด้านล่างนะคะ เพราะว่า Aeonium กำลังเข้าสู่ฤดูพักตัวนะคะ อากาศเริ่มอบอุ่นแล้วที่ออสเตรเลีย เขาก็จะทิ้งใบค่ะ ใบล่างแบบนี้ ทิ้งใบ แล้วก็จะเข้าสู่ฤดูพักตัวค่ะ ค่ะ ต้นที่สามค่ะ นี่ ป้ายด้วย ในราคา หกจุดเก้าแปด เหรียญ หรือปัดเป็น เจ็ด เหรียญนะคะ เจ็ด เหรียญออสเตรเลีย ต้นนี้ชื่อ ลิปซาลิส ฟังดูเหมือนปลาสลิดเลยเนาะ <laughs> เป็นไม้อวบน้ำที่มีลักษณะห้อยๆยาวๆนะคะ ห้อยๆแบบนี้ ลิซาลิสค่ะ เจ็ด เหรียญ ต้นนี้นะคะ ซื้อมาจาก บันนิงส์ที่ทูวูมบ้านะคะ ค่ะ และสี่ต้นสุดท้ายนี้นะคะ ซื้อมาเมื่อ สามวันที่แล้วนะคะ เอ่อ ที่ร้านขายต้นไม้แถวๆบ้านแม่สามีอะค่ะ มาดูกันเลย ต้นที่หนึ่งนะคะ อาชาวเรีย Morning Beauty ต้นต่อไป คาซูล่า อิซาเบล่าค่ะ และแกปโทฟาเรียรูบรา ไม่ค่อยอยากจะอ่าน กลัวออกเสียงผิด รูบรา และต้นนี้ค่ะ Senecio stapeliformis ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยค่ะ สี่ต้นกระถางแดงเนี่ยนะคะ ราคา หกจุดเก้าเก้า เหรียญก็ตีเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ มาดูต้นแรกกันเลย นี่ ตาดา ยังไม่มีนะคะ ต้นนี้ก็เลยซื้อมา เออ ชื่อภาษาไทยน่าจะเรียกว่าอะไรนะคะ ไผ่ญี่ปุ่นมั้ง ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ให้มาแค่ต้นเดียวค่ะ ทั้งกระถางมีแค่ต้นเดียว น่ารักตะมุตะมิ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังไม่มีอีกเช่นกันนะคะ แคปโทเรีย ความน่ารักของเขานะคะ ก็อยู่ที่สีนะคะ สีเขาจะออกชมพูเข้มๆ ใบมีลักษณะยาวๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขายืดหรือเปล่า เขาก็เลยมีก้านยาวๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเลี้ยง ไปเลี้ยงให้ได้ฟอร์มที่สวยงามแล้วเดี๋ยว น่าจะสวยแหละต้นนี้ และที่สวยไม่แพ้กันนะคะ ต้นนี้ ความน่ารักของเขาก็คือเป็นแบบด่างๆนะคะ มีความด่าง แล้วก็ออกสีชมพูด้วย แล้วก็ต้นนี้นะคะ เวลาเขาโตเขาก็จะห้อยย้อยลงมา เป็น เป็นพันธุ์ที่ห้อย ห้อยย้อย น่ารักไปอีกแบบค่ะ และนี่เชื่อว่าทุกคนนะคะที่สะสมไม้อวบน้ำ น่าจะมีต้นนี้อยู่ใน ในคอลเลกชัน โชว์ยังไม่มีนะคะ ก็เลยซื้อมาเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ Morning Beauty ค่ะ อันนี้แถมให้นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่รักไม้ใบนะคะ ไม้ในร่ม สามีค่ะ ซื้อต้นนี้มาในราคา ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ได้มาแค่ต้นเดียว เห็นไหม นี่ของโชว์นะคะ ซื้อมา สี่ต้นในราคา ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า เท่านั้นเอง วันนี้ไม่โดนบ่นค่ะ เพราะว่านางซื้อแพงกว่าที่โชว์ซื้อมานั่นเอง นี่ค่ะ สามีอยากได้ ชื่อนี้เลย สวยไหม ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปกินมาม่า เอ้ย ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ตาดา